น้องครับ
ครับ
เราจะไม่รับพี่เดียวไปไหนครับ
ไปที่โรงแรมครับ
พาพี่เดียวไปเที่ยวใช่ไหมครับ
ใช่
พี่เดียวยิ้มเลย พี่เดียวไปเอาของกันปะ ไหนของพี่เดียวอยู่ไหนนะ ไปพี่เดียวไปเอาของกัน ไหนกระเป๋าอยู่ไหนครับ อันนี้กระเป๋าพี่แป้งหอม เอาอะไรไปบ้างคะ
เอาสมุดวาดรูปกับเสื้อผ้าค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็หนังสือ drawing
หนังสือ <laughs>
drawing
นี้
น้องกระเป๋าพี่เดียวอยู่ข้างบันไดเราไปดูซิมีอะไรบ้างครับ อันไหนครับ
อันนี้เอากระเป๋า
อ๋ออ๋อนี่กระเป๋าพี่เดียวเหรอครับ
ใช่ครับ
มีเสื้อพี่เดียว อาหารพี่เดียวอีกถุงหนึ่ง
แล้วก็จานที่เดียว
โอเคครับ
แล้วก็เชือกจู
อ๋อ
หมอนไปฉีดยากันมาไป
มันไปฉีดยากับป๊าป๊านะคะ
แล้วแป้งพาให้หน่อยไปฉีดยา
มัน ไม่อยากกิน
พี่หม่อนฉีดยาบำรุงข้อครับพี่หม่อนเจ็บข้อเข่า
ใช่ครับเพราะว่าพี่หมอนกินเยอะเกินไป
<laughs> พี่เดียวแข็งแรงดีครับ
พี่หมอน พี่หมอน พี่หมอน